สวัสดีครับ FC ครับเหมือนเดิมเหมือนเก่าครับอยู่กับบ่าวหมูลำนำอีสานครับมื้อนี้ออกล่ากับพรานไมค์ โตปิดท้ายครับ FC ยิงปืน3ครั้งครับ ได้ชะโดใส่2โล5ครับตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้ตัวปิดท้ายครับเป็นไอช่อนครับเดี๋ยวมาเบิ่งมาลุ้นกันครับ FC ว่าน้ำหนักเขาจะอยู่เท่าไหร่ครับ เป็นปลาช่อน ลำตะโคงครับ FC สุดยอดเลย ขึ้นหันหน้าให้ครับเห็นบ่ครับจัด เข้าปากครับนี่แผลเขาครับ FC นี่คือแผลลูกตะกั่วเขาครับแผลออกอยู่พี่ครับทะลุพี่ ปลาบ่ได้ดิ้นเลย FC ยิงหัวจมลงเลยครับปลาตัวนี้ บ่ได้ดิ้นเลย ขึ้นจังซี่แหละครับขึ้นให้ผมลักษณะนี้แหละ เขาเต็มๆครับ เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำหนักกันครับ FC ผมว่าโล3น่าจะมีครับปลาตัวนี้ โอ้
โล 4
ปลาขามาโล4ครับ โล4อ่อนๆครับ FC โล4อ่อนๆ เป็นปลาช่อนที่อ้วนมากๆครับ FC ครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับ แต้มเปิดหัวกันนี่ครับ FC หน้าเพิ่นชำแหละไอ้หัวเกล็ดซื่อๆครับ
ถอดเกล็ด
อันตัวนี้ก็ยิงสอดปัดที่กันนะครับ FC แผลสอดปัดที่กันครับ เกือบสิบ่ได้ครับมุดหาที่แรกผมหาจน
2 โลครึ่ง
ปลา2โล5ครับหรือว่า2โลครึ่งนั่นเอง FC ก็เสหน้าเพิ่นเฮ็ดสม ว่าสิตัดเอาหัวโอ้ยบ่ตัดแล้วนะกิดเอาไว้รถ ให้เบิ่งนุกมันตัดต้มรถต้มกินรถ
ตัวเก่ายังบ่ได้ต้มเลย เอาตัวนั้นไปต้ม
เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ไป ให้หน้ามันไปครับที่แรกว่าจะเอาหัวไปต้มว่าจะเอาไปเป็นกระใสครับ <laughs> เป็นตัวแปลงแก้ม แอลกอฮอล์จักหน่อย FC ก็
นี่เด้ตัวเก็บ
เลยเอาตัวนี้ไปครับ ฮะ
มุยหนุ่ยอีจันมากินเบิดไป6ห่อ
ปลาดิบนะ ส้มดิบ
เออสมประดูนั่นแหละเหลืออยู่จากห่อห้าพี่น้อง กำแกงมาแวะพอได้ บ่มาก็บ่ไปให้กินดอกมาแวะจังสิได้กิน
เดี๋ยวจะมากินตัวใหม่ดอกเอาไว้ซะลังคามีผู้เพิ่นแวะมาหา เอาช่ำไปเฮ็ดกินกับพ่อ โอ้หมานอีหลีครับมื้อนี้ครับ ถือว่าผ่านครับ ยิงปลา3ครั้งครับ เดี๋ยวให้เบิ่งแผลชัดๆ เอฟซี ปลาขึ้นลักษณะนี้ครับ ปลาขึ้นให้ผมลักษณะนี้ ไอ้ช่อนตัวนี้ ขึ้นลักษณะนี้ครับ ขึ้นกำลังจะ เขาจะลอยมา เอฟซี การขึ้นของปลาครับ ลอยมาตรงๆ สิก่อนครับ พอได้ขึ้นเขาสิเอาหัวขึ้น เอฟซี เขาจะหักหัวขึ้นจังซี่ครับ ขึ้นหายใจ เอฟซี นี่ครับ เงยขึ้นจังซี่ครับ กำลังจะอ้าปาก เอฟซี ผมก็ซัดเขานี่เลย ตามเขาเลยครับ มาเบิ่งครับ แผลข้างในครับ แตกไปจังไดครับ อื้อหือ ทะลุออกนี่ครับ เอฟซี นี่แผลออกครับ แผลออกเขา แผลเข้า เข้าเต็มๆ ครับ ปลาตัวนี้ เบิ่งครับ ความอ้วนของเขา เอฟซี ปลาโล 3 ครับ สุดยอดเลย อู้ ประทับใจครับ ปลาโล 3 เอ้ย ปลาโล 4 อ่อนๆ เอฟซี ช่อนโล 4 อ่อนๆ ประทับใจมากครับ สุดยอด ทีเด็ดเลย จะไปเบิ่งว่าเมนูจักสิเฮ็ดหยังครับอีกนี่ คันบ่ได้เฮ็ดแปะซะ บ่ได้ต้มกะคงจะให้แม่เฒ่าครับ เพิ่นผ่าแล้วก็ย่างตากแดดไว้ เอฟซี ย่างตากแดดมันก็สิเหลืองงามครับ ไว้ตะแกงใส่วุ้นเส้น ไว้ใส่ร่อนนะครับ โอ้โห ประทับใจ ขึ้นอยู่ใต้น้ำนี่ โอ้ย เอฟซีเอ้ย ผมแฮงแต่ย้านบ่ได้ยิงครับ คือว่าปลาค่อไซส์นี่นะครับผม ปลาค่อไซส์นี่นี่ เห็นแล้วต้องยิงเลยครับ ผมบ่แคร์ปลาโดเลย ปลาชะโด เพราะว่าผมได้หน้านั้นแล้ว โป่งแหกหมานมาแล้ว ผมก็เลยบ่แคร์เลย เอาไว้ยิงเทื่อหลังก็ได้ปลาชะโด แต่ว่ารุ่นนี้ขึ้นมานี่ต้องจัดครับ ใหญ่อีหลี โอ้ แน่นอนอีหลีปลาค่อตัวนี้ ตอนเขาขึ้นหัวขาวจันทร์พานเลยนะ เอฟซี นี่ หัวขาววันจันทร์พาน ลอย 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 เงือบ กำลังจะอ้าปากก็ตำล่วงครับ บ่ได้ดิ้น บ่ได้ซักหยังเลยปลาตัวนี้ เอฟซี หงาย หงายก็บ่หงาย หัวสักลงเลย ไปกับลูกปืนเลยครับ สักพร้อมกับลูกปืน กับไอ้ลูกตะกั่วเลย เอฟซี ตัวนี้ ทีเด็ดครับ พรานไมค์เขากะชวนกลับบ้านกะแวะครับ มีหมู่ไปหา ผมก็เลยกลับมาผู้เดียว เอาปลานี่มาสั่งให้เอฟซีเบิ่ง ถ่ายคลิปให้เอฟซีเบิ่ง คือจั่งถ่ายนั่นล่ะ เอฟซี นี่ครับ อื้อหือ หนักตึงๆ เอฟซี ปลาเพิ่งได้นะครับผม 5 โมง ได้หว่าง 4 โมง 40 นี่เอง สุดยอดเลยครับ โอ้ วันพระบ่ โอ้ วันพระคือหากินหมานแท้วะ โอ้โห ประทับใจนะเอฟซี ปลาตัวนี้ นี่แหละครับ ปลาลำตะโคงมันจังซี่แหละเอฟซี มันน่ากินครับ มันสุดยอดอีหลี ตัวใหญ่ สุดยอดเลย กะมื้อนี้ออกล่าครับ ได้สองคลิป คลิปไอ้ตอนลงไปมุดเอาชะโดนั่นแหละเอฟซี คลิปแรกนั่นมุด พรานไมค์ถ่ายให้ มุดหาบ่พ้อครับ หาจั่งใดบ่พ้อ ผมเกือบถอดใจแล้ว ผมก็ลงไปมุดใหม่อีก เห็นไฟมัน เห็นไอ้ฟองน้ำขึ้นน้อยๆ จอดจอดจอดอยู่ ผมลงไปมุด เห็นแต่นอนเลียงๆ อยู่เอฟซี ข่มหัวลงใส่ดินครับ โอ้ย ยิงเข้าจังซี่นะครับ นี่เอฟซี ปลาชะโดยิงเข้าจังซี่นะครับ ทะลุออกพี้นะครับ ยิงเข้าแบบนี้ มาทะลุออกนี่ ปานนั้นยังสิบ่ตายอยู่เอฟซี ป๊าด ผมก็งืดหลาย ลงไปคุบดินงูกงูกงูกอยู่ ผมข่มลงใส่ดินครับ อุ้มขึ้นมาบัดนี้ โอ้ เกือบบ่ได้เอฟซี เกือบแม่นเอาปลาทิ้งครับ คันบ่ได้มันขึ้นมา มันก็ตายคือเก่าเอฟซี มันถืกคัก ถืกเข้าจังซี่ครับ มันสอดจังซี่ ปลาโด ตายคือเก่าล่ะ เอา สุดท้ายเลยเอฟซี คลิปบ่ยาวครับ สำหรับบ่าวหมูออกล่ามื้อนี้กับพรานไมค์ เหมือนเดิมเหมือนเก่าล่ะ ผู้ใดเบิ่งคลิปของบ่าวหมูแล้วถืกอกถืกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวหมูกับพรานไมค์เด้อเอฟซีเด้อ สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ